สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับติวกพง่ายๆสไตล์อาจารย์แก้วอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องสดมภ์นะครับ เป็นอีกข้อหนึ่งที่ให้คะแนนกับผู้สอบได้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันจะมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อนะครับสดมภ์คืออะไรสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญการสอบกพก็คงจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกกับขสดมภ์กกับสดมภ์ขนะครับสองสดมภ์นี้ว่าสดมภ์ไหนมากกว่ากันน้อยกว่ากันหรือว่าเท่ากันโดยจะมี คอลัมน์สุดท้ายเป็นเงื่อนไขนะครับเพื่อทำให้เรารู้ว่าสดมภ์กหรือสดมภ์ขสดมภ์ไหนมากกว่ากันนะครับ วันนี้อาจก็จะฝนตกหนักหน่อยนะครับก็อาจจะได้ยินเสียงฝนบ้างนะครับก็สำหรับผู้ชมคลิปทุกท่านก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองมากๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของผู้สอบนะก็คือต้องทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับก่อนเข้าห้องสอบนะครับ เราก็มาดูกันไปทีละข้อส่วนมากสดมภ์จะเป็นโจทย์ที่ใช้ความรู้คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นหลายๆเรื่องรวมกันนะครับ วันนี้ก็จะเอาข้อสอบเก่าที่ผมเล็งเห็นแล้วว่ามันมีความยาก และก็ออกบ่อยด้วยนะครับแนวนี้ออกบ่อยด้วยเรามาดูข้อ1กันก่อนเลยเนาะนะครับ ข้อ1สดมภ์กเท่ากับ6ครับสดมภ์ขเท่ากับ x ลบ y เราดูแค่นี้เรายังไม่รู้ว่าสดมภ์ไหนมันน้อยกว่ามากกว่าเราจึงต้องไปดูที่เงื่อนไขของมันนะครับดูที่เงื่อนไขของมันโอ้ข้อนี้ยากมีเลขยกกำลังด้วยนะครับดูนะครับเลขยกกำลังนะครับตรงนี้นะครับวิธีง่ายๆถ้าเจอโจทย์ประมาณนี้นะครับถ้าเจอโจทย์ประมาณนี้นะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าต้องในการจะเปรียบเทียบหรือการบวกลบอะไรก็ตามนะครับอย่างเช่นตัวนี้2นี่เขาเรียกว่าเลขฐานนะครับเขาเรียกว่าเลขฐานนะครับฐานส่วนไอ้ x ลบ y นี่ที่ขึ้นไปนี่เขาเรียกเลขชี้กำลังนะครับหรือว่าเลขยกกำลังนั่นเองพูดง่ายๆเนาะเลขยกกำลังยกกำลัง ยกกำลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะให้เท่ากันส่วนมากเขาให้มาไม่ยากครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำฐานให้เท่ากันหมดซะก่อนนะครับโอเคมองเล็งเห็นแล้ว2 4 8เลขฐานแสดงว่าทุกตัวควรจะทำให้เป็นฐาน2ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันแรกไอ้นี่ลงมาเลยยกมาเลย2ยกกำลัง x ลบ y นะครับส่วนของมันด้วย4 4คืออะไรเอ่ย มันก็คือ2ยกกำลัง2นี่นะครับ4ตัวนี้นะครับลงมามันก็คือ2ยกกำลัง2ใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีอะไรครับข้างในมันมี x ลบ y นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแตกทีหลังเท่ากับอุ้ยตรงนี้มันเป็น1ไหนทำให้มันฐานมันเท่ากันได้ยังไงจำไว้นะครับอะไรยกกำลัง0จะได้เท่ากับ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากเลยครับจะทำให้ฐานมันเป็น2ได้ก็คือ2ยกกำลัง0นะครับจำไว้นะครับว่าอะไรก็ตามยกกำลัง0จะเท่ากับ1เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ2ยกกำลัง0นั่นเองส่วนด้วย8ยกกำลัง3เอ๊ะทำยังไง คุณไหม8 8คืออะไรครับเฉพาะ8ตัวเดียวนะครับเฉพาะ8ตัวเดียวนะ8ตัวเดียวเฉพาะ8ตัวเดียวมันก็คือ2ยกกำลัง3ผมพูดถูกไหม2ยกกำลัง3เนาะ2ยกกำลัง3คือ8นั่นเอง2 2 4 4 2เป็น8นะครับอันนี้2ยกกำลัง3แต่มันมีอะไรอยู่แล้วครับมันมี3อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้จับคูณนะ ระวังดีๆนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าเลขฐานเท่ากันแล้วพอเลขฐานเท่ากันแล้วเราก็สามารถจับเลขยกกำลังเท่ากันได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ2ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ2กำลัง0เราจะเล็งเห็นแล้วว่าอ๋อนี่ไง แสดงว่า x ลบ y มันคือ0นั่นเอง x ลบ y เท่ากับ0เขาบอกว่า x นี่ไงนี่ไงไม่ต้องหาอะไรต่อแล้วไม่ต้องเพราะฉะนั้น ข้อนี้เป็นไงครับ x ลบ y คือ0ถูกไหมครับ x ลบ y คือ0 6เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าสดมกนะครับสดมก มากกว่า สดมขอ นะครับง่ายมากนะครับที่จริงทำต่อก็ได้นะครับแต่ผม ไม่เสียเวลาแล้วกันเนาะเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องสดมนะครับ โอเค ข้อต่อมานะครับ P คูณ Q กับ Q คูณ R นะครับ โดยที่ P Q R เป็นจำนวนเต็มที่เรียงลำดับ ผมขีดเส้นใต้คำว่าจำนวนเต็มนะครับ คณิตศาสตร์ตัวเลขนะครับจำไว้เลยนะครับมีจำนวนเต็มอยู่3ชนิดนะครับก็คือ1ก็คือจำนวน เต็ม บวกครับ แล้วก็จำนวนเต็ม ลบครับสุดท้ายจำนวนเต็ม0มี3ตัวนะครับมี3ตัวแสดงว่า P Q R สามารถเป็นได้ทั้งบวกลบแล้วก็0เพราะเขาไม่ได้กำหนดมาว่ามันเป็นจำนวนเต็มอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอโจทย์อย่างนี้เราต้องสมมุติค่า P Q R ก่อนสมมุติยังไงนะครับสมมุติอ๋อมันเรียงกันมันเรียงลำดับ มันเรียงลำดับ แต่ว่าเราดูตรงนี้ครับแสดงว่าตัว p ตัวนี้ครับ สำคัญครับเราจะต้องให้ตัว p ตัวนี้เริ่มแรกเป็นทั้งบวกลบแล้วก็0อย่างน้อยๆคือต้องเกิด3กรณีนะครับต้องเกิด3กรณีเพราะฉะนั้นมาดูกรณีแรกเลยนะครับกรณีแรกเลยกรณีที่1เนาะกรณีที่1นะครับกรณีที่1ก่อนเลยถ้าเกิดว่า เราให้ p เท่ากับ -1เริ่มจาก -1 เรียงนะครับเพราะฉะนั้นเรียงมาเพราะฉะนั้น q จะต้องเท่ากับ0ถูกต้องไหมถูกต้องไหม R จะต้องเท่ากับ1เพราะเขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มที่เรียงลำดับกัน -1 0 1ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าอันนี้คือกรณีแรกนะครับเพราะฉะนั้น เอา p ครับ p คูณ q ครับ -1 คูณ 0อะไรก็ตามคูณ0มันจะต้องได้เท่ากับ0นะครับ โอเคอันนี้กรณีแรกนะต่อมาครับ q คูณ r q คืออะไรครับ q คือ0ใช่ไหมครับมันก็คืออะไรครับ0คูณกับ r ก็คือ1นะครับอะไรคูณกันกับ0ต้องได้เท่ากับ0อันนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือ p คือ -1 เนาะ -1 -1 คูณกับ0นะครับอันนี้คือกรณีที่1กรณีที่1จบไปกรณีที่1จบไป กรณีที่2ครับกรณีที่2กรณีที่2คืออะไรกรณีที่2กรณีที่2นะครับกรณีที่2คือ p เท่ากับ0บ้าง เราต้องการให้มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทั้งบวกทั้งลบทั้ง0เนาะนะครับอย่างที่ผมบอก p คือ0เพราะฉะนั้น q จะต้องเท่ากับ1บ้าง r จะต้องเท่ากับ2เพราะว่าเรียงกันเนาะเพราะฉะนั้น p คูณ q p คือ0คูณกับ q คือ1อะไรก็ตามคูณกับ0ได้เท่ากับ0ต่อมาครับ q คือ แบ่งแยกหน่อย Q คือ 1คูณกับ r r คือ 2เพราะฉะนั้นคำตอบมันได้เท่ากับ2นะครับกรณีที่3ครับ ดูกรณีที่3นะครับกรณีที่3บ้างกรณีที่3 p เท่ากับ1เห็นไหมผมบอกแล้ว p ให้เป็นทั้งลบ เต็ม0แล้วก็เต็มบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น q จะต้องเท่ากับ2เนาะ r จะต้องเท่ากับ3 p คูณ q ได้เท่ากับ1คูณ2เท่ากับ2ใช่ไหมครับแล้ว q ล่ะ q คือ2ครับคูณกับ r คือ3ได้เท่ากับ 6นะครับเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับกรณีแรกถ้าเกิดกรณีแรกสดมอันนี้ใช่ไหมครับ สรุปนะครับสดมกกับสดมขอมันเท่ากันเห็นไหมครับสดมกกับสดมขอมันเท่ากันถ้าเกิดว่าเกิดกรณีที่2ล่ะเกิดกรณีที่2กลายเป็นสดมก มากกว่าเอ้ยโทษทีนะครับ สดมก น้อยกว่าสดม ขอ เห็นไหมครับมันเกิดแค่2กรณีและมันเกิด2กรณีนะก น้อยกว่า ขออยู่ดี มันเกิด2กรณีคือมันเท่ากับและมัน น้อยกว่ากน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบไม่แน่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบไม่แน่นะครับไม่แน่ เพราะมันเกิดได้2กรณีถูกไหมครับทั้งเท่ากับแล้วก็น้อยกว่าเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่าไม่แน่ ไม่แน่เลยว่าอะไรจะมากกว่ากันนะครับ ต่อมานะครับข้อต่อมาข้อนี้อาจจะต้องใช้ความจำสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นเปรียบเทียบระหว่างปริมาตรของกรวยและปริมาตรของพีระมิด ฐานสามเหลี่ยมแต่จำไว้เลยนะครับว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นทรงแบบทรงแหลมพูดง่ายๆทรงแหลมขึ้นไปนะครับทรงกรวยก็จะเป็นแบบนี้เนาะทรงกรวยทรงกรวยก็จะเป็นอย่างนี้ ทรงกรวย นี่เนาะนะครับทรงกรวย <laughs> ผมว่ารูปไม่สวยนะครับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะฐานสี่เหลี่ยมวาดฐานมันขึ้นมาก่อนแล้วกัน นะครับ มันก็จะเป็นขึ้นไปอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ อะไรก็ตามที่มันแหลมๆอย่างนี้นะครับสูตรมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับทั้งทรงกรวยและทรง ปริมาตรทรงกรวยและทรงพีระมิดนะครับแหลมๆก็คือสูตรก็คือ สูตรนะครับสูตร เท่ากับ1/3คูณ พื้นที่นะครับฐาน คูณสูงสูงอะไรครับสูงตรงด้วยนะครับสูงตรงด้วยนะครับสูงตรงด้วยเพราะฉะนั้น2อันนี้สูตรมันเหมือน กันนะครับสูตรมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้นี่พื้นที่ฐานครับถามก่อนพื้นที่ฐานมันเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานมันจึงสูตรว่า พาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมครับอันนี้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะครับมันจึงเป็นด้าน คูณ ด้าน อันนี้พอทอเนาะ พอทอฐาน เท่ากับ อันนี้คือ พื้นที่ฐานเนาะนะครับอันนี้คือสูตรอะไรครับปริมาตร จะได้ไม่งงเขียนไว้ให้ดูก่อนนะครับอ้าวมาดูเงื่อนไขครับคราวนี้เขาบอกว่ากรวยมีรัศมี7เซนนะครับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมด้านละ7เซนพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมด้านละ7เซนแสดงว่ามันน่าจะเป็นพีระมิด ฐานสี่เหลี่ยมจัตุจักร ไม่ใช่จัตุรัสนะครับกรวยและพีระมิดข้างต้นสูง10ตีไปว่าไอ้สูงเนี่ยคือสูงตรงแล้วกันเนาะแสดงว่ามันสูงเท่ากันอ้าว สบายเลยนะครับคราวนี้เขาให้เปรียบเทียบ สูตรมันเหมือนกันเดี้ยเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสูตรมันเหมือนกันเดี้ยแสดงว่า ข้อไหน ที่มีพื้นฐานมากข้อนั้นชนะถูกไหม ข้อไหนมีพื้นที่ฐานมากกว่ากันข้อนั้นชนะเพราะฉะนั้นพวกนี้เลยตัดออกได้เพราะมันคือสูตรเดียวกันนะครับข้อนี้ใช้ได้แค่กับข้อนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยพื้นที่ฐานอะไรมากก็ชนะไปนะครับพื้นที่ฐานของพื้นที่ ฐานนะครับวงกลม เท่ากับพาย ยกกำลัง2ไอ้นี่พื้นที่ฐานเป็นไงครับ ฐานสี่เหลี่ยมเท่ากับ ด้าน คูณด้าน วงกลม R คืออะไรเอ่ย R คือรัศมีพายจำไว้นะครับพายก็คือ22ส่วน7โอเค22ส่วน7คือหยาบที่สุดนะครับในค่าพายแต่ว่ากพ.ยกเว้นให้นะครับยกเว้นให้นะครับว่าให้ใช้22ส่วน7ได้นานๆทีเขาถึงจะกำหนดค่าพายแบบเป็นจุดทศนิยมมาเพราะฉะนั้นถ้าเขา กำหนดเป็นจุดทศนิยมมาเราก็ต้องไปใช้ตัวนั้นนะครับแต่ถ้าไม่กำหนดมาให้ใช้22ส่วน7ได้เลยนะครับคูณ r r ยกกำลัง2 r ก็คือรัศมีตัวนี้ เข้าใจไหมคำว่ายกกำลัง2คือ7คูณกับ7 2รอบเนาะ พื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ครับด้านก็คือ7เหมือนกันมันก็คือ7คูณกับ7ทำอันนี้ก่อนเนาะ7 7เป็น49ง่ายๆเลยเป็นตรสมไว้ก่อน เสร็จแล้ว นะครับเรามาดูอันนี้ง่ายนิดเดียวครับเห็นไหม7กับ7มันสามารถตัดกันได้เศษกับส่วนนะครับ จะตัดกันได้ต้องเป็นการคูณเท่านั้นนะต้องเป็นการคูณอย่างนี้เท่านั้นนะเศษสามารถตัดส่วนได้นะครับตัวเหมือนกันหรือศูนย์อย่างเงี้ย เศษตัดส่วนได้7 1ตัวสามารถตัด7ข้างบนได้1ตัวคำถามตัดตัวนี้ได้ด้วยไหมไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับ22คูณ7ได้เท่าไหร่เอ่ยได้สัก154เนาะ154ตรสมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่าสดม ไหนมากกว่ากันครับสดมกมากกว่า สดมขอเนาะนะครับง่ายนิดเดียวเนาะง่ายนิดเดียวเนาะข้อนี้มันง่ายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าข้อนี้ไอ้2ตัวนี้มันสูตรเหมือนกันนะครับมันคือ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงเพราะฉะนั้นมันสูตรเหมือนกันปั๊บเวลามันเปรียบเทียบอ้าวสูงมันก็สูงเท่ากันนี่หว่า1/3มันก็1/3เหมือนกันนี่หว่าเพราะฉะนั้นอะไรที่แตกต่างกันครับพื้นที่ฐานอันนึงเป็นวงกลมอันนึงเป็นสี่เหลี่ยมเนาะนะครับโอเค ข้อต่อมานะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้คือสดมกสดมขอคือ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับโดย a และ b เป็นจำนวนเต็มเห็นไหมขีดเส้นใต้เลยจำนวนเต็ม จำนวนเต็มสามารถเป็นเต็ม ลบเต็มศูนย์แล้วก็เต็ม บวกได้นะครับจงเรียงลำดับเลย นะครับจง แล้วมันเรียงลำดับกันด้วยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิด a นะครับ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมแสดงว่าข้อนี้มันจำเป็นจะต้องเป็น3กรณีเหมือนเดิมถูกไหมถูกไหมถูกไหมเอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาตัวไหนก็ได้เนาะเอา a แล้วกัน a จำเป็นต้องเป็นทั้งลบ0แล้วก็บวกต้องเป็น3กรณีอย่างต่ำนะครับสมมุติ เงื่อนไขแรกเลยครับ a เท่ากับลบ1ครับเพราะฉะนั้น a เท่ากับลบ1มันเรียงกันมันเรียงกันเพราะฉะนั้น b ต้องเท่ากับ0เนาะอันนี้คือกรณีแรกนะครับ ผม ขีดอย่างนี้ก่อนแล้วกันกรณีที่2กรณีที่2ต้องเป็น a เท่ากับ0นะผมบอกแล้วคำว่าจำนวนเต็มมันมี3อย่างนะครับ b จะต้องเท่ากับ1นะครับ เขียนไว้ก่อนเงื่อนไขเนาะ กรณีที่3ครับกรณี3 a เท่ากับ บวกและ1เพราะฉะนั้น b จะต้องเท่ากับ2แล้วคราวนี้เราเอามาแทนค่าลองดูสิเอามาแทนค่าลองดูนะครับ เอามาแทนค่าลองดูนะครับมันก็คือลบ1กำลัง2บวกกับ0กำลัง2ถูกไหมครับลบ1 0ยกกำลัง2ก็คือ0คูณกัน2ครั้ง0คูณ0ได้0นะจ๊ะ นะครับลบ1เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญตรงเนี้ยสำคัญครับลบ1ความหมายของลบ1ก็คือลบ1คูณกับลบ1นะครับถ้าคูณกันลบลบกลายเป็นบวกนะครับหรือว่าลบ1หารลบ1ก็กลายเป็นบวกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นลบ1คูณลบ1ก็เท่ากับ1จ้า บวก1นะครับบวก1นะครับ เพราะฉะนั้นบวกกับ0ก็เท่ากับ1เนาะ ต่อมานะครับ ลบ1บวก0ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับลบ1บวกลบ1บวก0ได้เท่ากับลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นลบ1กำลัง2นะครับก็คือเท่ากับ1เห็นอะไรไหมครับ สดมกกับสดมขอเท่ากันอีกแล้วนะครับโอเคต่อมาเลยนะครับถ้าเกิดว่า a เป็น0บ้างล่ะ0กำลัง2บวก1กำลัง2นะครับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยอันนี้กลายเป็น0อันนี้กลายเป็น1ก็เท่ากับ1เหมือนเดิม ถูกไหม นะครับตัวต่อมาล่ะครับตัวต่อมาก็คือ a เท่ากับ0เนาะ0บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับมันก็จะเท่ากับ1ยกกำลัง2หรือเท่ากับ1นั่นเองนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ยังเท่ากันดีอยู่นะครับเห็นไหมยังเท่ากันดีอยู่นะแล้วถ้า a เท่ากับ1ล่ะ1กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับอันนี้เป็น1บวก2 2เป็น4เท่ากับ5เนาะนะครับอันนี้ด้านนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ a คือ1บวก b คือ2ถูกไหมครับทั้งหมดยกกำลัง2เนาะมันก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง2เท่ากับ3 3เป็น9เห็นไหมครับถ้ากรณีแรกเป็นไงครับมันกกับขอเท่ากันกรณีที่2กกับขอก็ยังเท่ากันแต่สุดท้ายเป็นไงครับ ขอมากกว่าถ้าเกิดหลายกรณีอย่างนี้ผมบอกแล้วมันคืออะไรครับมันก็คือ ไม่แน่เนาะไม่แน่ ถ้าจะฟันธงว่าด้านใดมากกว่าด้านใดมันต้องเกิดกรณีเดียวเนาะคือถ้ามันเท่ากัน3กรณีนี้เท่ากันหมดถึงจะสรุปได้ว่าอ๋อกกับขอมันเท่ากันหรือว่าถ้าเกิดว่ามากกว่าก็ต้องเป็นทั้ง3กรณีนี้กจะต้องมากกว่าขอทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับคือ เหตุการณ์ที่1มันเท่ากันเหตุการณ์ที่2เท่ากันแต่เหตุการณ์ที่3มันไม่เท่ากันก็แสดงว่ามันไม่แน่ชัดนะครับสรุปไม่ได้ว่าอะไรมากกว่า อะไรนะครับ ต่อมานะครับ ข้อนี้ง่ายหน่อยนะครับ x บวก a เป็นสดมก x ลบ a เป็นสดมขนะครับโดยมีเงื่อนไขว่า x น้อยกว่า a และ a น้อยกว่า0น้อยกว่า0แสดงว่าไอ้ a นี่อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนไอ้ a เนี่ยเป็นลบแน่ๆถูกต้องไหมครับมันมีอะไรน้อยกว่า0ก็คือลบแน่ๆแสดงว่า a เป็นลบแน่ๆครับลบเท่ากับลบ1ลงไปเรื่อยๆนะครับเป็นลบ2เป็นลบ3ลงไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรากำหนดครับ ถ้ากำหนดให้ a เท่ากับลบ1 x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ x น้อยกว่า a นะครับจำไว้นะครับจำนวนเต็มลบยิ่งลบมากยิ่งน้อยเพราะฉะนั้น a อาจจะเท่า x อาจจะเท่ากับ-2เนาะเอาเลขง่ายๆต้องน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันจึงเกิดได้กรณีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่าเลยจ้าแทนค่าเลย กลายเป็น-2บวก-1นะครับบวก-1อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไงครับบวกเจอลบจำไว้เลยนะครับถ้าบวกเจอลบอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดการคูณการหารการอย่างเงี้ยนะครับเครื่องหมายเงี้ย บวกมักจะแพ้เสมอนะครับคนชั่วกับคนดีนะครับคนดีมักจะแพ้คนชั่ว อย่างนี้นะครับ-2กับกลายเป็น-2 -1นะครับ สมมุติแล้วกันผมสมมุติว่าลบเป็นคนชั่วบวกเป็นคนดีนะครับ คนชั่วเจอคนชั่วมักจะพากันไปทำชั่วมันก็ยิ่งชั่วไปใหญ่นะครับกลายเป็น-2 -1กลายเป็น-3จ้า นะครับ x กับ-1ล่ะ x คือ-2ลบเห็นไหมเวลาเอามาแทนผมจะใส่วงเล็บทุกครั้งเนาะใส่วงเล็บทุกครั้งอ่ะเพื่อนี้ละกัน เวลามาแทนค่าอะไรก็ตามทีเถอะนะครับผมขอร้องแหละกรุณาใส่วงเล็บทุกครั้งนะครับในการแทนค่าทุกครั้งนะครับ ลบกับ-1แต่แปลกนะ เวลาคนชั่วเจอคนชั่วแปลกนะ มันชั่วไม่ได้อีกแล้วมันเลยกลายเป็นคนดีไปเลยนะครับเห็นไหมลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับกลายเป็น-2บวก1กลายเป็นคนชั่ว2คนเจอคนดี1คน คนชั่วคนดีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องฆ่ากันนะครับเพราะฉะนั้นคนชั่ว2คนนี้โดนคนดี1คนฆ่าตายไป1คนนะเหลืออะไรครับเหลือคนชั่ว1คน นะครับเหลือคนชั่ว1คน นะครับ เห็นไหมนะครับคนชั่ว2คนเจอคนดีนะครับเห็นไหมมันก็ฆ่าได้ทีละคนนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือ-1คำถามครับ-3กับ-1อะไรมากกว่ากันผมบอกแล้วยิ่งลบมากเท่าไหร่ค่ามันยิ่งน้อยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่าสดมก น้อยกว่าสดม ขอนั่นเอง นะครับ โอเค วันนี้ก็ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับมันก็คือเอาง่ายๆก็คือสดมนะครับก็คือเป็นความรู้พื้นฐานส่วนมากจะเป็นความรู้พื้นฐานแบบนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำสดมให้มากที่สุดก็คือคุณจะต้องมีพื้นฐาน คณิตศาสตร์พอสมควรเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ทำโจทย์ให้มันมากมาก ผมรับรองเลยว่าข้อสอบก.พ.คุณจะผ่านฉลุยแน่นอน ถ้าเกิดคุณลองเอาข้อสอบก.พ.สักข้อสอบเก่าก็ได้นะครับสัก5พศมาทำดูนะครับแล้วคุณผ่านสัก 80-90% ขึ้นไปผมรับรองเลยว่าเวลาสอบจริงๆคุณผ่านแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังอ่านหนังสือกำลังทำโจทย์อยู่นะครับขอให้ทำมากๆนะครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละนะครับที่จะบอกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ